วิญญาณทหารญี่ปุ่นกลับชาติมาเกิดในพม่าเพื่อชดใช้ในสิ่งที่เคยกดขี่ข่มเหงชาวบ้าน เอียน สตีเวนสัน นักจิตวิทยาชื่อดัง ที่อุทิศทั้งชีวิตเพื่อศึกษารูปแบบของชีวิตและวิญญาณของมนุษย์ โดยวิธีการเสาะหาข้อมูลการกลับชาติมาเกิดของเด็กทั่วโลก เขาพบว่าการกลับชาติมาเกิดของวิญญาณอาจมาเพื่อชดใช้หรือแก้ไขในสิ่งที่ทำไว้ในอดีต และเรื่องราวต่อไปนี้ก็เป็นกรณีศึกษาหนึ่งของเขา ในช่วงปี พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า มีความขัดแย้งเกิดขึ้นบนโลก มีการแย่งชิงกันของประเทศมหาอำนาจ กองทัพญี่ปุ่นได้ยึดครองพม่า เมืองเล็กๆเมืองหนึ่งในพม่าที่มีชื่อว่าเมืองนาตูน เนื่องจากเมืองนี้มีสถานีรถไฟอยู่ใกล้ๆ เครื่องบินรบและเครื่องบินทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตรได้มาทิ้งระเบิดในพื้นที่แถบนี้เป็นประจำ และยังใช้ปืนกลกราดยิงไปทั่วพื้นที่เพื่อสังหารทหารญี่ปุ่นที่พบเห็น การโจมตีดังกล่าวมักจะเกิดขึ้นวันเว้นวัน ในขณะที่ชาวบ้านก็ต้องระแวดระวัง ไปหลบอยู่ในป่าในช่วงกลางวัน และกลับเข้ามายังบ้านในตอนกลางคืน เพื่อหลบเลี่ยงการโจมตีของฝ่ายสัมพันธมิตร อูไอมอง และดอไอทิน สามีภรรยา เป็นสมาชิกที่มีฐานะยากจนในเมืองนาตูนนี้ อูไอมองทำงานเป็นลูกหาบที่สถานีรถไฟ พวกเขาทั้งคู่มีลูกสาวสามคน ในระหว่างการยึดครอง ดอไอทินได้รู้จักกับคนทำอาหารของกองทัพญี่ปุ่น ทหารคนนี้ที่เป็นพ่อครัว เป็นคนขี้เหนียว และมีน้ำหนักค่อนข้างมาก เนื่องจากตัวใหญ่และอ้วนทำให้เป็นคนขี้ร้อน พ่อครัวคนนี้จึงมักสวมกางเกงขาสั้นโดยไม่สวมเสื้อ ดอไอทินและทหารญี่ปุ่นคนนี้มีความสนใจร่วมกันในการทำอาหาร และพวกเขาได้แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับวิธีการทำอาหารของพม่าแลกเปลี่ยนกับอาหารของญี่ปุ่น พวกเขาสนิทสนมกันพอประมาณในระยะเวลาหนึ่ง หลังจากนั้น ดอไอทินก็ได้ขาดการติดต่อกับนายทหารคนนี้ จนเมื่อความขัดแย้งสิ้นสุดลง เธอก็ไม่ได้ติดต่อหรือได้รับข่าวคราวของนายทหารคนนี้ เวลาผ่านไป ดอไอทินได้ตั้งท้องลูกคนที่สี่ ในระหว่างที่ตั้งครรภ์นี้เอง ดอไอทินมีความฝันซ้ำๆว่า ทหารญี่ปุ่นรูปร่างท้วม สวมกางเกงขาสั้นและไม่ใส่เสื้อ คนเดียวกันกับที่เธอเคยรู้จัก และแลกเปลี่ยนการทำอาหารด้วยกัน ตามเธอมาและบอกว่าจะมาอยู่กับพวกเขา เธอจำได้ว่าชายชาวญี่ปุ่นคนนี้ก็คือพ่อครัวของกองทัพญี่ปุ่น ในความฝันดอไอทินกลัวทหารและบอกว่าอย่าตามเธอมา ความฝันเดียวกันนี้เกิดขึ้นถึงสามครั้งต่อเนื่องกัน ดอไอทินได้กำเนิดลูกสาวอีกคนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก พวกเขาตั้งชื่อว่ามาทินนองเมล มีการสังเกตว่าขณะที่เธอเกิดมามีปานเป็นรอยดำขนาดเท่าหัวแม่มือที่ขาหนีบ ตอนเป็นเด็ก มาทินนองเมลแสดงอาการหวาดกลัวอย่างรุนแรงเกี่ยวกับเครื่องบินที่บินอยู่เหนือศีรษะ ตอนที่เธออายุได้สี่ขวบ ขณะที่เธอกำลังเดินกับพ่อ มีเครื่องบินบินผ่าน ทำให้เธอตกใจและร้องไห้อย่างหนัก พ่อของเธอถามว่ามีอะไรผิดปกติ มาร้องไห้และพูดว่าฉันอยากกลับบ้าน ฉันอยากกลับบ้าน หลังจากนั้นเมื่อใดก็ตามที่เครื่องบินบินเหนือศีรษะ มาก็จะร้องไห้อย่างหนัก เมื่อพ่อและแม่ของเธอถาม เธอก็บอกว่า เธอกลัวเครื่องบินจะยิงพวกเขา พ่อและแม่ของเธอได้อธิบายว่า ในอดีตเครื่องบินเคยยิงใส่ผู้คน แต่เหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว การยึดครองของญี่ปุ่นในพม่าและถูกเครื่องบินไล่ยิงด้วยปืนกลของฝ่ายสัมพันธมิตร ได้สิ้นสุดลงตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ในขณะที่มาทินนองเมลเกิดขึ้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ด้วยเหตุนี้มาจึงไม่เคยเห็นเครื่องบินที่ยิงใส่ผู้คน พ่อของเธอได้พยายามที่จะสร้างความมั่นใจให้กับเธอว่าเครื่องบินจะไม่ยิงใส่ผู้คน แต่เธอก็ยังมีอาการหวาดกลัวเครื่องบินอย่างรุนแรงเป็นเวลาหลายปี นอกจากจะมีอาการหวาดกลัวแล้ว มามักจะรู้สึกหดหู่และนั่งร้องไห้คนเดียว เมื่อเธอถูกถามว่ามีอะไรผิดปกติ มาก็จะตอบว่าฉันอยากจะไปญี่ปุ่น จากนั้นเธอก็เริ่มเล่าให้ครอบครัวฟังว่า เธอมีความทรงจำเกี่ยวกับการเป็นทหารญี่ปุ่น ที่ประจำการอยู่ที่นาตุน และถูกยิงเสียชีวิตด้วยปืนกลที่มาจากเครื่องบิน ความทรงจำของเธอละเอียดขึ้นเรื่อยๆ เธอบอกว่าเธอเคยเป็นทหารญี่ปุ่น ที่มาจากภาคเหนือของญี่ปุ่น แต่งงานแล้วและมีลูกห้าคน ถูกส่งไปประจำการที่เมืองนาตุนในฐานะคนทำอาหาร มาได้เล่าในตอนที่เธอเสียชีวิตว่า เธอจำได้ว่าอยู่ใกล้กับกองฟืน และกำลังจะเริ่มทำอาหารเมื่อมีเสียงเครื่องบินบินเข้ามาใกล้ มาเล่าว่าเขาอยู่ใกล้กับกองฟืนที่อยู่ติดกับต้นกฐินที่ห่างจากบ้านที่ครอบครัวของมาอาศัยอยู่ในตอนนั้นห่างประมาณ เจ็ดสิบห้า เมตร เธอเล่าว่าขณะเกิดเหตุ นายทหารญี่ปุ่นคนนั้นซึ่งก็คือเธอ สวมกางเกงขาสั้นและเข็มขัดเส้นใหญ่ แต่ถอดเสื้อออก มาจำได้ว่าเครื่องบินของศัตรูเห็นเขาและกราดยิง เขาพยายามวิ่งไปรอบๆกองฟืน พยายามที่จะหลบหนี แต่ก็ถูกกระสุนพุ่งเข้าที่ขาหนีบ ส่งผลให้เขาเสียชีวิต ในขณะที่เกิดมาเกิดขึ้นมาพร้อมกับไฝที่บริเวณขาหนีบของเธอ ดอกเตอร์เอียน สตีเวนสัน เขียนไว้ในรายงานของเขาว่า ในหลายๆกรณีที่บุคคลเสียชีวิตด้วยบาดแผล เช่นกระสุนปืน หรือบาดแผลจากการถูกแทง จะพบไฝในบริเวณตำแหน่งเดียวกันในชาติหน้าของแต่ละคน กล่าวคือ บาดแผลนั้นอาจจะเป็นในรูปลักษณะของปานหรือไฝที่ติดตัวมาแต่กำเนิด มายังจำได้อีกว่าเครื่องบินที่ฆ่าเธอในขณะนั้น เป็นเครื่องบินที่มีลักษณะสองหาง เครื่องบินที่มาอ้างถึงก็คือเครื่องบิน Lockheed พี สามสิบแปด Lightning ซึ่งเป็นเครื่องบินรบที่สหรัฐสร้างขึ้นและฝ่ายสัมพันธมิตรใช้ในการรบในพม่า ความหวาดกลัวในอดีตของเครื่องบินยังคงหลอกหลอนอยู่ในความทรงจำของมา มาบอกกับครอบครัวของเธอว่าเธออยากกลับญี่ปุ่น เพราะคิดถึงลูกๆ เธอบอกว่าเมื่อโตขึ้นเธอจะย้ายไปอยู่ที่ญี่ปุ่น เธอต้องการเข็มขัดเส้นใหญ่ที่รัดท้อง เช่นเดียวกับทหารญี่ปุ่น เพื่อป้องกันท้องจากความหนาวเย็น พฤติกรรมของเธอเกี่ยวกับญี่ปุ่นเป็นเรื่องที่แปลกมาก เนื่องจากชาวพม่าไม่ได้ชื่นชอบชาวญี่ปุ่น เพราะการยึดครองพม่าของญี่ปุ่น ก็มีพฤติกรรมโหดร้ายกับชาวบ้าน ครอบครัวและคนอื่นๆ ต่างรู้สึกรำคาญในพฤติกรรมของหม่า โดยเรียกเธอว่าคนญี่ปุ่น ครอบครัวสังเกตเห็นว่าเธอจะพูดกับตัวเองและเด็กคนอื่นๆ โดยใช้คำพูดที่พวกเขาไม่เข้าใจ แม้จะไม่แน่ชัดว่าภาษาที่หม่าพูดเป็นภาษาอะไร แต่ก็เป็นไปได้ว่าหม่าอาจจะพูดภาษาญี่ปุ่น นั่นก็แสดงให้เห็นว่า ความสามารถในการพูดภาษาที่เรียนรู้ในช่วงชีวิตก่อน ก็ยังสามารถถ่ายทอดมายังชีวิตใหม่อีกชาติหนึ่งได้ มาแสดงให้เห็นถึงลักษณะที่ชัดเจนของผู้ชาย ซึ่งเป็นเพศของเธอเมื่อชาติก่อน เธอยืนยันที่จะสวมเสื้อผ้าของเด็กผู้ชาย ปฏิเสธที่จะใส่เสื้อผ้าของเด็กผู้หญิง และเมื่อแม่ของเธอพยายามแต่งตัวให้เป็นเด็กหญิง เธอจะโยนเสื้อผ้าทิ้ง ดอกเตอร์เอียนสตีเวนสัน ได้พบกับมาและถามเธอเกี่ยวกับปัญหานี้ มาบอกว่าเธอไม่มีเสื้อผ้าผู้หญิงแม้แต่ชิ้นเดียว เพราะเธอไม่ชอบ เธอตัดผมสั้นเกรียนเหมือนผู้ชายและสวมเสื้อเชิ้ต ปัญหาเกี่ยวกับเสื้อผ้าเป็นปัญหาสำคัญ เมื่อเธออยู่ในชั้นประถมศึกษาที่หก เจ้าหน้าที่ของโรงเรียนเรียกร้องให้เธอแต่งกายเหมือนเด็กผู้หญิง แต่มาไม่ยอมและเป็นเหตุให้เธอต้องออกจากการเรียน ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า เมื่อหมาอายุได้สิบเก้าปี เธอบอกกับดอกเตอร์เอียนสตีเวนสันว่า เธอไม่ต้องการอยู่กับผู้ชาย และเธอต้องการผู้หญิงมาเป็นภรรยาของเธอ และเธอบอกว่าขณะนี้เธอมีแฟนอยู่แล้ว เมื่อหมาอายุ ยี่สิบแปด ปี เธอได้อยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เธอบอกว่าเธอจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ ในกรณีนี้ ดอกเตอร์เอียนสตีเวนสัน แสดงให้เห็นว่าการกลับชาติมาเกิดที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทางเพศ สามารถให้คำอธิบายเกี่ยวกับการเกิดรักร่วมเพศ การแปลงเพศ และประเด็นทางเพศอื่นๆ การศึกษาการกลับชาติมาเกิดโดยรวมตามบันทึกรายงานและศึกษาอย่างเป็นทางการ พบว่าวิญญาณมีการเปลี่ยนเพศได้ และเกิดขึ้นเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ หากวิญญาณเคยชินกับการเกิดมาในเพศหนึ่ง และใช้เพศนั้นไปตลอดชีวิต ในฐานะเพศตรงข้าม วิญญาณนั้นอาจยังคงระบุด้วยเพศเดิมตามปกติ ซึ่งอาจนำไปสู่การรักร่วมเพศ และความผิดปกติของอัตลักษณ์ทางเพศ จากการศึกษาของดอกเตอร์เอียนพบว่าการกลับชาติมาเกิดสามารถช่วยให้มนุษย์อดทนต่อบุคคลที่มีปัญหาอัตลักษณ์ทางเพศได้มากขึ้น โดยข้อมูลเชิงลึกพบว่าปัญหาดังกล่าวอาจเป็นภาวะแทรกซ้อนของการเปลี่ยนเพศจากช่วงชีวิตหนึ่งไปสู่ชีวิตอีกชาติภพหนึ่ง ในช่วงวิวัฒนาการของมนุษย์ตลอดช่วงชีวิตบนโลกของเราทุกคนอาจรู้สึกสับสนทางเพศ เมื่อเราเกิดเป็นเพศที่เราไม่คุ้นเคย ดอกเตอร์เอียนกล่าวว่าเราทุกคนสามารถเปลี่ยนเพศในช่วงชีวิตของเราบนโลกนี้ เนื่องจากจิตวิญญาณแสวงหาความเข้าใจที่ครอบคลุมว่ามนุษย์คืออะไร ผ่านทางการเกิดเป็นเพศชายและเพศหญิง การกลับชาติมาเกิดของทหารญี่ปุ่นจากชายมาเป็นหญิง จากการวิจัยชีวิตในอดีตชาติของดรเอียน สตีเวนสัน ระบุว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกรณีวิญญาณกลับชาติมาเกิด ก็จะกลับมาเกิดในเพศเดียวกัน โดยอนุมานว่าวิญญาณมีเพศ หรือเพศที่ต้องการเป็น ในกรณีของหม่าเขายังคงรักษาความเป็นชายของทหารญี่ปุ่นไว้ และดูเหมือนว่าวิญญาณนี้เคยชินกับการจุติมาเป็นผู้ชายมากกว่า และแม้ว่าในชาติกำเนิดใหม่นี้เป็นผู้หญิง เขาก็ยังคงมีความคิดเป็นของผู้ชาย ความเชื่อที่ว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้อาจไม่ใช่เรื่องจริง เพราะหลายกรณีศึกษาของดรเอียน สตีเวนสัน พบว่าวิญญาณตั้งใจที่จะเลือกมาเกิดเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปของเราด้วยนะครับ อย่าเชื่อในทุกข้อมูลที่เรานำเสนอ เพราะเราก็ไม่ใช่ผู้รู้ เราเป็นเพียงผู้ไม่รู้เช่นเดียวกัน เราเพียงแค่ต้องการค้นหาความจริงในสิ่งที่ไม่มีใครรู้ หรือรู้แต่ปิดบังเอาไว้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ